เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคนสังเกตภาพที่2ให้ดีๆนะคะ ภาพที่2มันหน้าชัดหลังเบลอแต่กล้องในโทรศัพท์ของเราอะในมือถือแค่บางคนนะคะ มันทำหน้าชัดหลังเบลอไม่ได้ ถ้าเราไม่มีแอป เอ๊ะ โอ้ my god เดี๋ยวจะทำยังไงดีเนี่ย อยากได้ภาพแบบนี้ อยากได้ภาพแบบนี้ มันสวย อยากได้หน้าชัดหลังเบลอซึ่งในโทรศัพท์ของเรามันทำไม่ได้อะค่ะ คนดู ถ้าอยากรู้แล้ว ตามไปดูเหนือกันในคลิปนะคะ ตามกันมาค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณดู วันนี้ไม่ได้เปิดหน้านะคะ ไม่ได้เปิดหน้าเลย ไม่ได้เปิดหน้าเลยจ้ะ โอเคนะคะคุณดู สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกับเหนืออีกแล้วนะคะ ในช่อง NEUAHi Channel เนาะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวแอปหน้าชัดหลังเบลอกันนะคะ ในโทรศัพท์มือถือนะคะทำได้ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเลยนะคะ อันดับแรกให้เรากดมาที่ Play Store ก่อน พอกดเข้ามาที่ Play Store แล้วนะคะ ให้พิมพ์ตามเหนือเลยนะคะ AUTOBULR นะคะ แล้วกดค้นหาไปเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ทุกคนจะเจอนะคะ เบลอพื้นหลังภาพแต่งภาพอัตโนมัตินะคะ อันนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะคะ แล้วเรารอแป๊บนึง พอกดติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเปิดเลยค่ะ กดเปิดไปเลย พอกดเปิดมาแล้วนะคะ เหนือจะเบลอโฆษณานิดนึงนะคะ จะ เบลอโฆษณาเนาะ แล้วทุกคนจะเห็นนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นรูปคลังภาพอยู่ข้างล่างที่เป็นสีกลมๆ ที่เป็นรูปภาพอย่างนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดไว้ที่เฉียงค่ะ เป็นคลังรูปภาพของเรานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกรูปภาพของเราออกมา1รูปภาพ นี่รูปนี้ โฆษณาเล็กน้อยนะคะ โอเคนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เราจะเบลอใช่ไหมเราจะเบลอใช่ไหมก่อนที่จะเบลอเนี่ยเราจะมาดูวิธีการแต่ง จะให้ทุกคนมาดูวิธีการแต่งก่อนนะคะ ถ้าอยากได้เอฟเฟกต์นะคะ ก็กดที่เอฟเฟกต์ แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์หลากหลายเอฟเฟกต์เลยให้ทุกคนเลือก มันจะมีแบบ Pro แบบเสียตังค์ด้วยนะ แบบเสียตังค์แบบฟรีก็มีนะคะ แต่ Pro จะเยอะมากเลยนะคะ ฉะนั้นเหนือไม่แนะนำนะคะ ต่อไปอยู่ข้างๆเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นเอฟเฟกต์รอบๆตัวนะคะ ถ้าเหนือเอาอันนี้ รอให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ คนดู รอวันนี้มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ถ้าใช้อันนี้ล่ะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยมันก็จะดูแบบสวยไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะโอเคค่ะคนดูล่าประสันถ้าเราจะเบลอภาพให้เรากดที่เบลอตรงนี้นะคะ แอปนี้ใช้ง่ายๆเลยค่ะไม่ยุ่งยากเลยแล้วก็กดเลื่อนนะคะเลื่อนที่เป็นแถบตรงนี้นะคะเลื่อนว่าเราอยากได้แบบไหนถ้าเหนืออยากเบลอสุดก็กดไปสุดเลย นี่ภาพมันก็จะเบลอให้ถ้าเราไม่อยากเบลอแล้วเปลี่ยนใจกดอย่างนี้ก็ได้หรือไม่ก็กดลบอย่างนี้เลยได้เลยนะคะอันนี้วันนี้เราจะมาเบลอก็ กดเบลอไปอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะพอเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูกด้วยนะถ้าไม่กดติ๊กถูกภาพมันจะไม่เบลอให้นะคะหลังจากนั้นให้กดไปที่มุมบน ประมาณมุมบนขวามือนะคะมุมบนขวามือมันจะเป็นรูปบันทึกให้กดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นให้กดตรงนี้ค่ะคลังภาพตรงนี้กดไปที่แกลเลอรี่และกดว่าทุกครั้งค่ะ มันก็จะมาโผล่หน้า แกลเลอรี่ของเราในนี้แล้วนะคะคนดู นี่มาโผล่แล้ว นี่เรียบร้อยเป็นไงคะคนดูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิป รีวิวแอป ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยมือถือนะคะได้ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวเลยค่ะ ก็ถ้าใครประสบปัญหาแบบนี้นะคะประสบปัญหาแบบว่าสมมุติว่าโทรศัพท์ของเราอ่ะมันเป็นกล้องมันมีกล้องในโทรศัพท์ทุกคนแล้วถูกมันมีกล้องในโทรศัพท์ของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะขอประทานโทษสำหรับการพูดตะกุกตะกักนะคะขอประทานโทษค่ะโอเคนะคะคนดู มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งบางกล้องเนี่ยมันจะมีหน้าฉลางเบลอให้นะคะแต่บางกล้องมันไม่มีเราต้องไปหาแอปเพื่อที่จะแต่งรูปทำหน้าฉลางเบลอให้สวยงามนะคะก็ดูคลิปนี้จบได้เลยนะคะพอดูจบแล้วถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้เหนือมารัวๆเลยแล้วก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ด้วยนะคะคนดูเหนือจะถึง 1,000 ซับแล้วนะคะช่วยกันกด subscribe ให้เหนือด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ